โอ้โห นี่พี่น้องเอ้ยฟานเซเว่นแต่ว่าบ่ได้เข้าเซเว่นเด้อโอ้ยมันผ่านอยู่นี่ว่าเออ
พาเลยตัวสนะ
แสดงว่ามีสองสาขาเลยที่นี่
แรกเขาเปิด
สุดยอดว่าคน โอ้ โอ้โห โอ้โห เป็นขังตำอิดที่เฮาเขาเซเว่นแหละค่ะคนหลาย เอาอีหลาหูดหูดซิบให้แน่ อ้างหูดซิบ โอ้โหแต่ละคนก็เมาได้แล้วสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศมื้อนี้มาพอกับแพรว่าทุกคนแพรว่าก็ได้มาเที่ยวเซเว่นประเทศลาวนะทุกคนเป็นสาขาตำอิดเลยอยู่ทางเมืองลาวของเรานะพี่น้องนะโดยเงินหนึ่งแสนบาทว่าบ่เออ
หนึ่งแสนกีบ
หนึ่งแสนกีบบ่ฮู้ว่าสิได้อีหยังแน่นะเงินหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือค่า เอฟ ซี นะเขาไปตะลุยนะพี่น้องเอ้ยคนร้ายขนาด อันนี้คือเป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะเป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะทุกคนไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาเขาไปเบิ่งกันเลยเนาะแค่ว่ามากับน้องส้มซีแหละก็มากับน้องๆนะแต่ว่าแผ่นทาอยู่รถเนาะส่วนแค่ว่าก็เลยมีโอกาสได้มาแวะเซเว่นพี่น้องไป นี่ จักบูคือกันเฮาถือมาอยู่แล้วเฮาถือมาอยู่แล้วเงินบาทแต่บูว่าเข้าสีนี้หรือเปล่าโอ้อันนี้เด้ที่เพิ่นเปิด นี่เด้ เด้ที่เพิ่นเปิดเพิ่นเปิดวันอันนี้เด้ วันพฤหัสที่เจ็ดกันยายน นี่ โอ้พี่น้องคนหลายอหลีคนหลายอหลีโอ้โห สุดยอดว่าคน โอ้ โอ้โห โอ้โห เป็นขังตำอิดที่เฮาเขาเซเว่นแหละค่ะคนหลาย เอาอีหลาหูดหูดซิบให้แน่ อ้างหูดซิบ โอ้โหแต่ละคนก็เมาเต็มกระตา โอ้ สุดยอดเลยแม่ สุดยอดเลย บ้า เฮ้ทางนี้เขาเขาบ่ได้ น้องสมศรีเจ้ารู้สึกแนวใดกับสถานการณ์ที่มันมีสามสามสองแล้วมันก็เต็มเบิดสาม โอ้อันนี้ก็เป็นสองหนึ่งเนาะที่เพิ่นทาคิวเนาะ ที่เพิ่นต่อแถว ของเบิดอีกล่ะ เฮ้เฮามาบ่ทันโอ้เบิดอีกแหละเบิดเกลี้ยง <laughs> เกลี้ยงอหลีพี่น้องขนม เกลี้ยง พี่น้องเอ้ยเกลี้ยงอหลีแหมเกลี้ยงอหลีเลยแพรว่ามาเบิ่งแล้วแพรว่ามาสำรวจถึงตัวเองถึงกับมือเลยสดสดหอนเหาะ เบิดเกลี้ยงอหลี อันนี้ในราคาเท่าไหร่นี่ ห้าสิบพันกีบ เออราคาห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยถือเงินมาแสนหนึ่งสิพออยู่บ่เนี่ยนี่ โอ้โหกล่องอันนี้คือของกินหลักๆคือขนม ของกินเป็นพวกนมเป็นพวกหยังนี่เบิดเลย น้องสมศรีเป็นจังใดนี่เป็นครั้งแรกที่เฮารู้สึกว่าเฮาเข้าเซเว่นแล้วเฮาต้องท่าคิวนานแสนนาน เป็นครั้งทำอิฐพี่น้องนะหลังจากที่แม่ว่าเคยเข้าเซเว่นมาหลาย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 ครั้ง บอกง่ายเลยนี่เป็นเทื่อทำอิฐน้องสมศรี เนี่ยมาในอีหลามาถ่ายรูปเขาปะอันนั้นเซเว่นอยู่ทางฝั่งลาว <laughs> รู้สึกแบบโอ้โห มันเกิดขึ้นจริง โอ้โห สุดๆแหละ ไข่ก็มีบ่ เออมี มีเพิ่นขายเป็นกับกับแล้วเท่าใดห้าสิบห้าพันกีบเออห้าสิบสี่พันกีบ มันบ่ฮู้ว่ามันสิเอาอีหยังแหละขนมที่เฮาอยากกินมันบ่มีมันเบิดแหละ อันนี้ก็คือหกพันห้า เออสิบบาท สิบบาทห่อละสิบบาทเพิ่นขายหกพันห้า ห่อละสิบบาทขายหกพันห้า ใช่ ไปไปซื้อหยังก็ซื้อเพราะว่าเฮาต้องท่าคิวนานนะ โอ้โหสุดยอด ความนิยมของคนลาวเฮาเอาอีกแหละซื้อตัวเก่าไปยังบ่ทันได้กินเลยเอาตัวใหม่มาอีกแหละ บ่บ่เอาตัวที่มันเป็นประโยชน์แน่ โอ้โหเบิด เกลี้ยง แถบนี้เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง เพิ่นเติมอยู่บ่น่าสิเติมนะเพราะว่านี่เลยสังเกตเบิ่งนี่เห็นบ่เป็นกล่องเป็นลังที่เพิ่นเอาของมาเติมพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งบนลังกล่องโอ้โหน้องสมศรีไปยืนเบิ่งอีกละ เป็นหลักฐานพยานว่าน้องสมศรีมาถึงแล้วหันมาล่ะ โอ้โห กล่องสุดยอด กล่องที่เพิ่นส่งของพัสดุออกมาอันนี้คืออีกโซนหนึ่งไปเดี๋ยวเราสิไปโซนหนึ่งอันนี้โซนนี้ก็เบิดว่ะ เบิดแล้วขนมที่เราอยากกินนี่เบิดแล้ว เกลี้ยงบ่มี นะไปหาอย่างอื่นมัน อันนี้แสนแสนเศร้าแสนเศร้า อันนี้คือแสนสามสิบแสนสามสิบพันอันนี้คือแสน แสนเศร้าพัน โอ้ถือเงินมาแสนเดียวบ่ได้กินดอก เกลี้ยง โซนนี่ก็เกลี้ยง โอ้โห บ่นี่เด้ที่เฮาซื้อนี่เพิ่นยังบ่ทันได้วางขายซ้ำ ลูกค้าหยิบเอาก่อนล่ะ
ต้องรีบไปเข้าแถว
เบิดละ โอ้มีฮอตเค้กนำ เออแต่ว่าหลักๆคือของหวานเนาะหรือว่าโซนเป็นเป็นพวกโซนที่เป็นอาหารแบบนี้เนาะที่เพิ่นมาต่อแถวหลาย โอ้ ห้าพันกีบ สิบบาท เอออันน้อยๆนี่เพิ่นขายสิบบาทเด้อนี่ โอ้แพรว่าได้มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยแหละเห็นกับหูกับตาแม่นาลีเป็นคือในคลิป <laughs> เฮาได้มาเห็นล่ะเฮาได้มาเห็นคักกะลีล่ะ
ซื้อหยังค่ะออก
เบอร์เกอร์ฮ้อน นมและอันนั้นโยเกิร์ต อันนี้เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ โซนนี่ เฮาสิเอาหยังล่ะ เดแซนด์วิชหันเดียวไว้กินมื้ออื่นหั่นเขาขายอันเท่าใดเอาเบิ่ง ไปเลือกเอาเบิ่งหั่น แซนด์วิชหั่นแหล้วไว้กินมื้ออื่นอื่นเช้า
ขอทางในเด้อขอทางเติม
บ่คอยเติมเติมของเนี่ยเพิ่นขอทางเติมของ อู้ยพนักงานก็เติมของนำบ่ทัน
เอาเลยแม่เส้นบิดนะ
นี่เด้ซะ อันนี้อิหยังโอ้เอามาใหม่ๆอันนี้แซนด์วิช
มันแข็งอยู่มันเย็น
เอาก็เอาไปไว้มื้ออื่นมันก็บ่ได้เย็น อันนี้คือเพิ่นกำลังเอามาเนาะกำลังเอามาบ่นี่เอ้ย
แม่นเอาอันลูกค้าเอาปะไว้อันอุณหภูมิตู้เย็นธรรมดามื้ออื่นมันก็อ่อนละ
โอ้อุณหภูมิธรรมดาเฮาบ่ต้องเข้าตู้เย็น
โดย เอาเอาเข้าตู้เย็น
ขอเข้าบ่โดย
เอาเข้าตู้เย็นปกติแล้วมันก็อันมื้ออื่นมันก็จะอ่อนเอง
อ๋อโดยโดยโดยขอบใจ
บ่ได้ท่าอุ่น
อ๋อโดยบ่ต้องท่าอุ่นเพิ่นว่า เออเฮาก็ต้องอันนี้อุณหภูมิปกติ อือหือ
เอาไหมไปไป
ญาติชิงกันไหม
เอาอย่าง เส้นบิดบ่
แซนด์วิชบ่เอาหยังแหน่บัดนี้โอ้ยมันหลายโพดแล้วมัน แหย่กันละไป โอ้
เส้นบิดมื้ออื่นบ่ออก
อือหือพี่น้องบางคนพี่ แตกยั่วยั่ว โอ้โห อืมเบิดตัวนั้นแซนด์วิช <laughs> น้องสมศรีเลือกถือหรือยัง โคนหลาย คนน่ะ โอ้เต็มหยะเลย โอ้ สุดๆแม่ เออเออเอาสองอันอันละเท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดโอเคเอาแบบเดียวบ่ คือบ่แบบอื่นนี่ ไม่ทูน่าบ่ เป็นแบบใดมันขนมปังแล้วก็ไป บ่มีบ่มี บ่มีอันที่เราอยากได้ปะ
ได้อยู่
มันบ่ไหวมันบ่ไหวดอกไป มันเพื่อสิไปหา มันแม่นน้อยๆได้เพื่อเราสิได้เพื่อเราสิได้คิวหั่นมันบ่แม่นซ่าๆได้ เรียนคิว เรียนคิวจ่ายเงิน อู้ซาลาเปาบ่มีเลยไหม โอ้ยโทษโทษดีละไปถ่าอยู่ไปถ่าโซนนั่นไป
เอาบ่บ่เอาหรอก
อืมไป
การหาคิว
อืม ถ่าโซนนี่ก็ได้วะ เออ โดย โอ้โหเบิร์ดเบิร์ดอันนี้ก็เบิร์ดขนมโซนขนมปัง เบิร์ดเกลี้ยงบัดนี้บ่มีให้กิน <laughs> เบิ่งนี่น้องชมสีโซนขนมปัง เกลี้ยง โอ้ เกลี้ยงไหมอันนี้คือเข้ามา เวลาสามทุ่มพี่น้องเอ้ยหรือเก้าโมงไปไปไปเบิดเบิดบ่ไหว มันเบิดล่ะ โอ้ส่วนหลายสิมีแต่ของกินว่ะ เออ เบิดอลีพี่น้องเอ้ยพุ่นนะต่อแถวผู้ที่มีสองมีสามสี่ซ่องนะ โอ้โห เรียงพู โอ้ โอ้โห โหพนักงานเซเว่นที่เคยเห็น มากที่สุดก็คืออยู่นี่แหละอยู่ทางฝั่งลาวนี่แหละเห็นหลายที่สุดข้อยเพิ่งเห็นพนักงานเซเว่นหลายที่สุดกับมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะที่ข้อยเห็นเห็นกับตาเลยว่ามันหลายหลายแห่งขนาดหลายพนักงานเซเว่นนี่ยังมีตั้งสิบคน โอ้โห สุดยอดว่ะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แหละเป็นมื้อที่แพรว่าเห็นพนักงานเซเว่นหลายที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะตั้งแต่เขาเซเว่นมานี่ บอกเลยเนาะบอกเลยนะว่า มื้อนี้แหละเป็นมื้อที่ อ่าเฮาเห็นไปไปอีละ ไปนี่เซเว่นทางฝั่งลาว อืมบอกเลยบอกได้เลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ แพรว่าได้เห็นพนักงานเซเว่น ที่ปา มีการบริการลูกค้าหรือว่าอ่าลูกค้าเนาะ สิบกว่าคนพนักงานเซเว่นนั้นเกือบเศร้าคนพี่น้องเอ้ยเห็นนั่นหลายขนาดไปให้เบิ่งรถ สบายด
สบายดี
สีบายดีเด้อพ่อน้อยพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อน้องแพรวาแล้วก็น้องสมศรีเนาะเฮาก็ยังอยู่ประเทศลาวคือเก่า แต่มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องการที่เฮาได้เข้าไป หยัง
เซเว่น
เซเว่นในประเทศลาวพี่น้องเอ้
ไปแล้ว
ย เอาน้องสมศรีเล่าต่อเล่าเลยเป็นแนวใดความรู้สึก
คนละลายแห้งแบบแบบ หลีกทางให้กันนิดเดียวหนึงอะนะ
เออ คนพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
เนาะ
คนหลายแหง
โคตรว่าคน สุดๆเลยบอกง่ายๆซะ คือแบบว่า
คนคือแบบว่าหลายแหง
อืม
สิจ่ายเงินก็ยังต่อแถวกัน
อุ้ยเว้าเวียงอย่างคักพี่น้อง มาอยู่เวียงจันทน์สองมือสำเนียงออกทางเวียงเลยน้องสมศรีนะพี่น้องเอ้ย คนหลายอลีหลายแบบสุดๆ สิ่งที่เห็นขายดีคือ เป็นพวกของกินเนาะเป็นพวกแบบขนม
อืม ขนมบอกขนมปัง
ขนมปังพวกแซนด์วิชหรือว่าเกี่ยวกับไส้กรอกหรือว่าเป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์
ของแบบเพิ่นจัดจัดจนแบบอืม
ว่า ของที่แบบว่า เออจัดจนแบบโอ้โหพนักงานแบบจัด พี่น้องนะเว้าตรงๆเลย
จัดของจะบ่ทัน
บอดเนาะ <laughs> จัดของจนบ่ทันพี่น้องจัดของจนบ่ทันและสิ่งที่แพรว่าหนาถึงคือ เอาจริง ๆ นะแพรว่าบอกเลยว่าแพรว่าเนี่ย
ต่อคิวยาวเลยจ่ายเงินนะ
อืม จิมก็ไปต่อคิวยังวะ ต่อคิวเขาแถวเรื่องรอรับ บัตร เอ็ม โอ ยู กับบ่ปานนะพ่อแม่พี่น้องบอกง่ายคือเหมือนกับว่าเขาไปต่อคิวแบบ เอาของฟรี
เลย เลยเข้าไปก็เลยบ่ได้ซื้อ
เนาะ
อืม
ถ้าว่าเขาไปต่อแถวของฟรีเนาะ
ไม่ทัน
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลาวไทยใต้กับลาวไทยเวียงมาพอกันเด้อ โอ้ยทุกคนค่ะ คือแบบอยากกินแซนด์วิชเนาะแต่แบบเพราะว่าเฮามาจากอ่าเฮ็ดทำบุญหั้นนะพี่น้องมาฮอดเซเว่นหันพอดีสามทุ่มเนาะแล้วบัดนี้มันหิวข้าวแห้งเฮาบ่ได้กินข้าวเนาะเฮากินข้าวคาบเดียว แล้วก็คิดว่าสิเข้าเซเว่นไปซื้ออ่าอ่าแซนด์วิชแต่พอสุดท้ายแล้วไปเห็นแบบโอ้โหบ่ไหวเนาะน้องสมศรีเนาะมันต่อแถวยาวเกินยาวขนาดพี่น้องเอ้ยสุดยอด
แม่น
และก็บอกให้ฮู้เลยนะว่า มันเปิดมาตั้งแต่วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดเนาะ อันนี้มันจนวันที่เท่าไหร่เลยทุกคนมันจะเข้าประมาณวันที่สาวล่ะ ยังคนหลายอยู่ยังหนาแน่นเลย และช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลา สามทุ่มแล้วนะทุกคนมันน่าผู้คนจะไม่เยอะนะ แต่ผู้คนหลายมาก ๆเลย โอ้โหเงิดและบ่แม่นวันธรรมดานะ มันเป็นวันอ่า มันเป็นวันทำงานเนาะบ่แม่นวันศุกร์วันเสาร์
วันนักเรียนเขาเรียน
อืม ยังแบบมีคนหลายจริง ๆ เลยนะ อันนี้ก็คือแบบ แต่บัดนี้เฮาสิเว้าให้ฟังเนาะสิ่งหนึ่งที่เฮาเห็นความแตกต่างเนาะน้องอ่าสมศรีเนาะคืออยู่ระหว่างเซเว่นอยู่ลาวกับบิ๊กซี
พนักงานคือหลายแหงอือฮึ
อืม บิ๊กซีอยู่ในลาวนี่คือ แตกต่างกันมากนะ แตกต่างหลายคืออ่าราคาเนาะราคาอยู่ในบิ๊กซีนี่ก็สิอ่าสูงกว่าในเซเว่นน้อยหนึงก็สิ
ราคา บ่ลื่นกันปานใด
สูงบาง อ่าบางบางอย่างเนาะสูงบางอย่าง แต่สิ่งที่เฮาตกตะลึงนะพี่น้องก็คือเรื่อง พนักงาน พนักงานเนาะพนักงานเซเว่นแพรว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องประมาณสิบกว่าคน พนักงานเซเว่นประมาณสิบกว่าคน
จัดของแทบบ่ทัน
โอ้โหจัดของแทบบ่ทันนะทุกคนคือของหันเอามาหัน
จนแบบ จนแบบว่าคนซื้อหั้นนะเออคนซื้อแบบจนเอา
จนบ่ทันได้ว่างเนาะเออคอเออ
จนเอาแบบ
จนหยิบเอาในตะกร้าเอง หรือว่าหยิบเอาในกล่องที่พนักงานเซเว่นเอาลงมา พนักงานเซเว่นคือบอกเลยไม่จำบ่จำเป็นต้องเอาของไปจัดวางไว้ในที่ที่ของเขา คือคนซื้อหันหยิบเอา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 แหละพี่น้องเออสุดยอดนะ สุดยอดอะดีคนลาวนี่บ่แม่นบ่แม่นขี้ไก่เด้อสิบอกให้แต่ว่าเห็นจนแบบตกตะลึงอ่ะบอกง่ายคือว่าเฮาไปอยู่ประเทศไทยหันประมาณยี่สิบกว่าปีเนาะ น้องสมศรีอาจจะบ่ได้อยู่เฮิงมันไผว่าแต่แพรว่านี่คือไปอยู่ประเทศไทยยี่สิบกว่าปีทุกคนและเขาเซเว่นนี่เป็นวาเลนบ่เคยเห็นพนักงานขายเซเว่นหลายขนาดจักเทื่อและสิ่งสำคัญคือเขาบ่เคยไปต่อแถว ซื้อของในเซเว่นหลายขนาดจักเทื่ออันนั้นคือเป็นครั้งแรกเป็นประสบการณ์แรกเลย
ตัวแถวแบบเออยาวแหง
เออต่อแถวแบบยาวเหยียดจนแพรว่าแบบ โอ้โห หลีกทางให้เขาซะหรือบ่เอาอีหยังพี่น้องเอ้ยมือถือเงินเขาไปหนึ่งแสนกีบนี่บ่เอาหยังยาวออกมาซื่อๆอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนเนาะอาชีวาว่าบ่อยากสนับสนุนบ่แม่นแต่เฮาถาบ่ไหวเนาะเพราะว่าอยู่บนรถหันก็มีร้านนำนะทุกคนเนาะร้านของแพรว่าเนาะร้านผู้น้อยเนาะ
ย้านร้านหิวข้าว
กะร้านก็หิวข้าวเนาะทุกคนเพราะว่ามันเป็นลาเป็นเวลาแบบสามทุ่มแล้วนะแต่แพรว่าคือแบบผ่านพอดีเนาะจุดนั้นพอดีก็เลยแบบเออ ขอลงไปถ่ายไปเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ไปเบิ่งให้เห็นกับตาว่ามันหลายแท้บ่ คือเขาไปข้างในแล้วมันหลายแบบสุดๆเลยเนาะน้องสมศรีโอ้โหเห็นแล้วจนแบบ เออ อยากกินหยังก็บ่ต้องเอา คือเฮาเสียแค่สิบ ยี่สิบพันกีบนี่ แต่มันเสียเวลาไปต่อแถวพี่น้องสุดๆเลยคือแบบบ่ไหว ในเซเว่นที่แพรว่าย่างเข้าไปหันถามว่ามีคนไทยนำบ่มีนะคะ ทุกคนเนาะคนไทย เพื่อนมีคนไทยกับมีเข้าไปนะทุกคนเพิ่นก็บอกกันอ่าถ้าเราซื้อของไปกักตุนไว้ไหมอะไรต่างๆนานาเราจะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆ อะไรประมาณนี้ทุกคนคือมาบ่อยๆเข้ามาต่อแถวค่ะ มันคิวนานแม่นบ่อ่าก็เลยอ่าเว้ากันโซกันแบบนั้นนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่แพรว่าเอามาฝากหรือว่ามาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้าหลังจากที่เฮาได้มาเที่ยวประเทศลาวเนาะและก็ได้มาเบิ่งนะทุกคนถ้ามีเวลานะแพรว่าก็อยากจะไปสถานที่อื่นๆ ให้พ่อแม่พี่น้องให้เห็นนำเนาะว่ามันเป็นแนวใดนะทุกคนเนาะแต่ว่าอันนี้มื้อนี้เฮาก็มาเล่าเกี่ยวกับเฮาเขาเซเว่นเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนิดๆหน่อยๆนะจ้าสำเนียงไทยเวียงนะทุกคนกับไทยใต้มาพ้อกันเลยเด้อจ้าเด้อจะเป็นจังใดแล้วก็บ่ฮู้เด้อจ้า โอเคแล้วจ้ะพี่น้องนะคะ อี พี นี้น้องแพรวาและก็น้องสมศรีก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ หากชมหากฟังแล้วนะมีทุกคนทุกท่านมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้า ชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวาและก็น้องสมศรีนำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ